เปลือกมันตาแห้งก็เสาะแสวงเที่ยวหามา ที่ตอน จากลา ไม่เคยว่า เป็น
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สุดท้าย เป็นกายหายโห
ถูกจีนเช้ากันไหมเอ่ยจีนเช้าเข้าเจาะ8นะคะ เจาะ8118เลยนะคะฟันที่8จีนเช้า หวยไทยมายังเจ๊มีคนถามหวยไทยมายังก็เราตามที่เราแจ้งนะคะเราจะลงให้ตอนเที่ยงนะคะในกลุ่ม อ่ะ สวัสดี 4,300 ท่านค่ะใครเข้ามาแล้วเจ๊ฝากแชร์หน่อยนะคะอ่ะสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม VIP วันนี้จะเปิดให้ CF สินค้าใครที่สั่งสินค้ามาวันนี้นะคะเราจะ ทำการจัดส่งให้ในวันพรุ่งนี้นะคะ เสียงรถใครมาอ่ะสวัสดี 4,700 ท่านนะคะใครเข้ามาแล้วฝากคนละ1แชร์นะคะขอบพระคุณมากค่ะ เสียดายนี่เคฟัน8ใช่ไหม นี่เคเช้าฟันที่8 8ไปหน้าเลย มาได้จีนอยู่นะคะจีนฟัน8เจาะที่81นะคะ อ่ะ ใครอยากเข้ากลุ่ม VIP พิมพ์ขึ้นมาเลยค่ะอยากเข้ากลุ่มนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ เจ๊มีเพจนี้เพจเดียวนะคะเพจที่กำลังไลฟ์สดตอนนี้ชื่อเพจว่าเจ๊ฟองเบียร์888นะคะมีคนกดถูกใจเพจมากกว่า 843,000 ท่านนะคะและมีผู้ติดตามเพจมากกว่า 1,100,000 คนนะคะมีเพจนี้เพจเดียวเท่านั้นใครที่ติดตามเพจปลอมอยู่ลองไปเช็คดูนะคะว่าติดตามเพจติดตามเพจจริงหรือเปล่าบางคนดูไลฟ์สดเจ๊แต่ก็ไม่ได้ติดตามเจ๊ก็มีนะ ใครอยากเข้ากลุ่มพิมพ์อยากเข้ากลุ่มเลยค่ะกลุ่มแท้กลุ่มจริงกลุ่ม VIP แน่นอนนะคะติดตามหน้าไลฟ์สดได้เลยตอนนี้เวลา 10:50 น. 10:50 น.วันนี้วันที่11เดือน10ปี64วันนี้วันจันทร์นะคะ 10:50 น.นะคะขอบพระคุณมากค่ะแล้วก็แจ้งแล้วนะ เพจนี้เพจเดียวเพจที่กำลังไลฟ์สดตอนนี้ชื่อเพจว่าเจ๊ฟองเบียร์888นะคะมีคนกดถูกใจเพจ 842,000 ท่านนะคะแล้วก็มีผู้ติดตามเพจมากกว่า 1,100,000 คนนะคะ บางคนไปโดนเพจปลอมหลอกมาหาว่าเจ๊ขายนมอะไรวะนมโรงเรียนอีดอกโอ้ยกูดิ ไม่ต้องขายหรอกนมโรงเรียนเขาแจกให้ฟรีรัฐบาลเขาแจกอยู่แล้ว โอ้โหเลวมากล่าสุดมีคนส่งมา บอกเจ๊หนูโอนตังค่านมไปอะค่ะนมอะไร เพจ ไม่รู้อะค่ะไม่รู้ว่าใช่เพจเจ๊หรือเปล่าทำไมลูก นั่นแหละเขาก็เลยส่งให้ดูนางซื้อเป็นลังหนึ่งลังละ290ส่งฟรีชิบหาย เหี้ยจริงๆดอกกูจะโดนจับก็ตอนนี้แหละเอานมโรงเรียนมาขายและอีเพจปลอมนี่ก็ช่างเลวเหลือเกินเนาะของดีๆมึงไม่มีอะไรให้กูแบบ มึงหลอกคนน่ะมึงเอาดีๆหลอกเขาหน่อยได้ไหมอีดอกไม่จำเป็นก็ไม่ต้องหลอกเอานมโรงเรียนบอกเพจปลอมโพสเจ๊ฟองเบียร์ เซลค่ะนมโรงเรียนลังละ290คนก็แห่ไปซื้อกันหาว่าเจ๊ฟองเบียร์ชิบหายจะแดกกูยังไม่มีสักกล่องเลยนมโรงเรียนกูจะเอาที่ไหนมาขาย เลวจริงๆ โอ้ เหี้ยมาก โอ้เลวกูจะโดนจับก็ตอนนี้แหละไม่ต้องไปซื้อทุกคนนมโรงเรียนรัฐบาลตามโรงเรียนมาตรการของเขาเขาแจกให้ฟรีอยู่แล้วนมโรงเรียนน่ะ ดอกเอากู โอ้ล่าสุดเจ๊ฟองเบียร์ขายนมโรงเรียนแล้วล่าสุด โอ้โหเลวมาก โอ้ เนาะ โหถึงก็ต้องหนูต้องขายนมโรงเรียนเลยเหรอ โอ้โหแย่มากแย่มากใครอยากเข้ากลุ่มพิมพ์ใครอยากเข้ากลุ่มพิมพ์ขึ้นมาเลยค่ะกลุ่มจริงแน่นอนนะคะ ให้ติดตามหน้าไลฟ์สดคุณจะได้เข้ากลุ่มจริงแต่บางคนไปติดตามเพจปลอม โอ้เจ๊ค่ะหนูจะเอายังไงดีคะหนูโดนหลอกค่ะโดนหลอกไป250นมโรงเรียนอีดอกเอาของกูไปขายอ่ะเร็วมากเลย แล้วก็ได้ข่าวมามีคนเขาแจ้งเขาบอกว่าวันที่18เดือนนี้นะคะหวยลาวเขาจะออก3วันก็จะมีจันทร์ อะไรวะจันทร์พฤหัสศุกร์ใช่ไหมหรือยังไงแล้วก็จะไปออกตอนเที่ยงหวยลาวพัฒนาจะออกตอนเที่ยงเจ๊ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือปลอม อ่า เร็วๆนี้นะคะ ยังไม่มีการแจกรัฐบาลค่ะจะต้องลงให้ในกลุ่มก่อนแน่นอนค่ะ นะคะไลฟ์สดนี้ไม่ได้แจกอะไรนะคะแค่ต้องการให้คนเข้ามา สำหรับคนที่อยากเข้ากลุ่มนะคะ อ่ะโอเคนะคะ เร็วมาก โอ้โห ขายนมโรงเรียนขายจักรยานไฟฟ้า เจ๊ฟองเบียร์ขายจักรยานไฟฟ้าคันละ500ตายที่บ้านยังไม่มีขับสักคันเลยล่าสุดมาเยอะเจ๊ฟองเบียร์ขายโทรศัพท์Oppo Vivo ราคาเครื่องละ159ว่าซานพี่น้องขา โอ้ยจะเอาที่ไหนมาแจกเอาที่ไหนมาขายของตัวเองใช้นี่ยังใช้ vivo รุ่นเก่าอยู่เลย โอ้มันไม่มีจริงหรอกคุณแม่โทรศัพท์เครื่อง159อ่ะแค่สายชาร์จแบตยังไม่ได้เลยค่ะ159ใช่ไหมสายชาร์จยังไม่ได้เลย159อ่ะเอาที่ไหนมา